เทคนิคการสอนสไลด์ความหมาย ในหลักสูตรต่างๆ เรามักจะมีสไลด์ที่ระบุถึงความหมายของเรื่องนั้นๆ เช่น ความหมายของการเป็นผู้นำ ความหมายของการคิดเชิงกลยุทธ์ ความหมายของการโคชชิ่ง ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานต่างๆ ดังนั้นแนวทางการสอนที่เป็นสไลด์ความหมายจึงมุ่งเน้นเรื่องของการอธิบาย ให้เข้าใจแก่นของเนื้อหานั้นๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในหัวข้อโดยเฉพาะที่มีคำอธิบายของความหมาย และหยิบคำสำคัญที่อยู่ในประโยคของความหมาย ซึ่งมักจะเป็นประโยคยาวๆ เราหยิบคำสำคัญเพื่อนำมาใช้อธิบายแทนภาพของความหมายทั้งหมด มีครับในสไลด์ความหมายหากเราไฮไลท์คำสำคัญ ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการจดจ่อ และก็เห็นคำเหล่านั้นเป็นเสมือนหนึ่งของภาพรวมเกือบทั้งหมด วิทยากรบางคนครับ ใช้เรื่องของเนื้อหาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ โดยความหมายมีคำอธิบายค่อนข้างยาว การจะให้ผู้เรียนจดจำความหมายนั้นบางครั้งอาจจะยาก แต่หากวิทยากรสามารถเสริมตัวอย่างของความหมายนั้นเพิ่มเข้าไปได้ ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้น เพราะตัวอย่างนั้นมีความใกล้เคียงกับสถานการณ์ของผู้เรียนในแต่ละกลุ่ม วิทยากรหลายท่านครับ มักจะมีตัวอย่างประกอบสไลด์ความหมาย แล้วเชื่อมโยงครับให้เห็นว่าตัวอย่างที่ยกนั้นเกี่ยวข้องกับความหมายในมุมไหนหรือประโยคไหนเป็นสำคัญ คงไม่ได้ความหมายทั้งหมด บางคนครับ ใช้ความหมายนี้เปิดกว้างทางความคิดครับ ก็จะใช้สไลด์ความหมายเนี้ยสอนอธิบายแล้วเชื่อมโยงเหตุการณ์แล้ว ยังเปิดให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นบนประสบการณ์ของตัวเอง บนความเข้าใจของตัวเอง บนความเชื่อที่ตัวเองเคยเรียนรู้มาเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเพิ่มเติม ก็จะทำให้บรรยากาศของการสอนสไลด์ความหมายนั้น ไม่ใช่เป็นแค่การบอกความหมาย หรืออธิบายข้อความที่เป็นการยืดยาว แต่ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจและมีส่วนร่วมกับการคิด ดังนั้นการอธิบายสไลด์ความหมายไม่ควรจะอ่านข้อความบนสไลด์ แต่ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจบางจุดของข้อความนั้น เพราะผู้เรียนสามารถอ่านข้อความบนสไลด์ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เทคนิคการสอนสไลด์ความหมายนี้จึงมีความสำคัญที่จะดึงให้ผู้เรียนเกิดความสนใจได้ไม่ยากครับ